สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ BENNETT GetTrue และตุ๊กตาสุภาวดีจันฟ้าจาก IG และฉัดจุดเจกันอีกคลิปแล้วนะคะ เครียดจัง หาอะไรกินแก้เครียดดีนะ
วันนี้น้องตุ๊กตาเป็นอะไร ทำไมไม่สดใสน่ารักเหมือนครั้งก่อนเลย เบื่อพี่เบนเน็ตแล้วเหรอ
เปล่าหรอกค่ะพี่เบนเนต ก่อนอ่านรายการอ่ะมีเรื่องให้เครียดนิดหน่อยอารมณ์มันเลยยังค้างๆอยู่อ่ะ
ถ้างั้นต้องนี่เลย กินถั่วจะได้อารมณ์ดี
จริงเหรอคะพี่เบนเนตอำกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับ ถั่วเปลือกแข็งอย่างพวกอัลมอนด์ พิสตาชิโอ หรือวอลนัท มีทั้งวิตามินอ e, วิตามิน B และแมกนีเซียม ที่ช่วยรับมือกับอารมณ์เครียดความกังวลได้เป็นอย่างดี
หุยจริงเหรอคะพี่เบนเนตนอกจากถั่วเปลือกแข็งแล้วเนี่ยยังมีอะไรที่กินแก้เครียดได้อีกไหมคะ
เครียดเหรอ ลูกอมฮอนมั้ง
มีกาแฟแล้วก็กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยครับผม
กินน้ำหวานค่ะ
กินผลไม้ค่ะ
ผลไม้
หลายคนเนี่ยไม่รู้เลยนะคะว่าสามารถกินแก้เครียดได้อีกด้วย
ใช่แล้วครับน้องตุ๊กตา อาหารที่มีแร่ธาตุและโพแทสเซียมสูง ส่วนใหญ่จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทลดอาการซึมเศร้าได้ อย่างเช่นเจ้ามันม่วง หรืออย่างบลูเบอร์รี่ที่มีไทโรซีน ช่วยเพิ่มสารโดปามีน หรือสารแห่งความสุขให้เราเพิ่มขึ้นได้ ผักอย่างผักโขม นอกจากจะมีเซโรโทนิน ที่ช่วยให้เราอารมณ์ดีแล้ว ยังช่วยให้เราหลับง่ายอีกด้วย และสุดท้ายที่หลายคนชอบทานกันหนองปลาส้ม หรือแซลมอน ที่มีทั้งไขมันโอเมก้า 3 และ DHA ซึ่งสำคัญต่อระบบประสาท ช่วยลดภาวะซึมเศร้า จัดการความเครียดได้ และยังช่วยบำรุงสมอง ป้องกันโรคความจำเสื่อมด้วยนะครับ
โหดีจังเลยค่ะพี่เบนเนตแต่ตุ๊กตามีเคล็ดลับแก้เครียดที่ไม่ใช่อาหารมาฝากเพิ่มอีกด้วยนะคะ ก็นี่ไงสบู่เบนเนตเคล็ดลับคลายเครียดอีกอย่างหนึ่งของตุ๊กตาทุกคนรู้ไหมคะว่าเวลาเราเครียดเนี่ยได้อาบน้ำให้สดชื่นสบายตัวก็หายเครียดได้เลยละค่ะโดยเฉพาะถ้ามีสบู่ฟองนุ่มๆหอมกลิ่นอ่อนๆของมะละกออย่างสบู่เบนเนตปาปายาก้อนนี้ก็คือฟินหอมสดชื่นจะลืมความเครียดไปเลยละค่ะ
ใช่แล้วครับน้องตุ๊กตา และด้วยสารสกัดคุณค่าจากมะละกอ ก็ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่ม ไม่หยาบกร้าน พร้อมผลัดเซลล์ผิวให้ดูขาวใส อย่างเห็นได้ชัดด้วย
โห บอกแล้วไงอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีค่ะ ขอบคุณพี่เบนเน็ตมากๆเลยนะคะที่ชวนตุ๊กตามาสนุกกันค่ะสนุกมากๆเลยล่ะค่ะและก็ได้อะไรดีๆมากมายเลยด้วยยังไงก็ฝากรายการ BENNETT GetTrue แล้วก็พี่เบนเน็ตด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นใครรอติดตามกันนะคะอย่าลืมร่วมสนุกกับรายการเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย